สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องเมื่อนี้ มากับบรรยากาศยามเช้า
โอ้ยล่มแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับ
<laughs> บรรยากาศหนาว
หนาวครับพี่น้อง
เย็บเย็นหนาวเย็นพร้อมโอ้ลมพร้อมโอ้โอ้ลมวีวีพร้อมพี่น้องพูดพูดพูดลมวีวีพร้อมโอ้โอ้โอ้
ได้ถุงแล้วพี่น้อง พามายามเบ็ดคือเก่า
โอ้ยามเบ็ดคือเก่า
แม่แม่นะครับยามเบ็ดคือเก่าโอ้ลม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 
อืม แน่ๆอารมณ์ก็ยังใส่เสียตัวเดียวสัน
ซุ่มนึงถอดไปรถ สามตัวถอดไปรถอยู่นี่สองเป็นห้า
<laughs>
นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปทั้งพี่เพราะว่าว่างหันเป็นน้ำบ่ให้แม่เป็นญาติเราโตน้ำ
ขันท่าน ท่านท่านท่านนี้พ่อไปลงไปแล้วอีแม่จะไปรัดญี่ปุ่นเด้อ
เดี๋ยวพาไปรับทั้งหมดเด้อ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปรัดทั้งปุ่นไปเดิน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 
อ่ะไปพี่น้องเข้านะครับ
ไปแล้ว
ถุงมัดเอวไว้ก่อน
ทุก มัดไว้ให้มันเหีย เดี๋ยวจะไปรัดญี่ปุ่นเดี๋ยวจะไปรัดญี่ปุ่นไปแล้วพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศเขาคือเย็นแท้พี่น้อง โอ้มันล้มมันล้มมันล้มปุ่นนะโอ้ ปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะล้มมา ต้นเต้นต้นเต้นอยู่ แล้วก็หมอกอ้วรั่วอยู่พี่น้องปุ่นนะหมอกอ่ะ เดี๋ยวไปนี่พ่อแม่นั่นควรบนอย่างนี้หมอกสวยแล้วดินี่ สวยคักแล้ว แต่มันธรรมดานี่ แต่มันขึ้นสูงแล้วแต่กันมันย้ำธรรมดาแต่อันนี้หมอกอ้วนรั่วอยู่ไปอาจารย์ตายลงไปพุ่นมันเป็นน้ำแล้วว่าบ่ต้องลงไปน้ำดอกมันเป็นน้ำ น้ำเพราะสเปสปะไปลัดเราทั้งพี่พี่น้องลัดทั้งพี่พากันมาใส่เบ็ดไว้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลัดทั้งพี่ไปลัดทั้งพี่เดิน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 โอ้ยบรรยากาศเย็นสบาย หันใจก็อิ่ม ใจก็อิ่ม ตัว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 แกงหน้าแกงหลังแกงหน้าแกงหลังแกงหน้าแกงหลังพี่น้อง โอ้ไปไปไปเข้าไปลัดอาจารย์ตายทั้งบุญพี่น้อง ลงไปแล้ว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  มาแล้วพี่น้องมาลัดทั้งพี่แล้ว มาลัดกันทั้งพี่แล้ว ทางใดพ่อไปทางใด ฮะ โอ้
แต่ว่ามันหนาวตายแล้ว
ซุ่มเบิ่งกันพี่น้องซุ่มเบิ่งเขากันใกล้ๆกัน ซุ่มเขาเบิ่งใกล้ๆ <laughs> อื้อมันยังอยู่ไกลๆอยู่นี่พี่น้อง แต่แม่ลำเภายืนอยู่พี่ลงไปน้ำบ่ได้เนื่องด้วย อัน มัน เป็นน้ำแล้วบ่อยากลงไปย่านเจ้าของตกน้ำ มาเนี่ยมา มา โอ้แม่นอีหลีพี่น้องพุ่น พุ่นแม่นอีหลีแม่นอีแท้เลย แม่นอีแท้เลยแม่นอีแท้เลย โอ้โห คือว่าปลดรถพ่อ ปลดรถพ่อปลดปลดรถ โอ้เดี๋ยวไปสิคือไม่ยิงเลย ผมยาวๆคือไม่ยิงผมยาว ปวดรถพ่อปวดรถมันแม่แล้วเห็นแล้วแม่ซุ่มก็เบิ่งใกล้ๆแล้ว <laughs> เพิ่นจะมาอ้างเสร็จแล้วย่านเฮาบ่เห็นนำ <laughs> เดี๋ยวไปสิคือไม่ยิงผมยาวนี่ล่ะ <laughs> หญิงผมยาวไม่ยิงผมยาว โอ้ยโอ้ยน่ะถือดีๆ
เกิดตกน้ำนี่ยุ่งกองลอยด้วยนี่
อืม
โอ้ไป
<laughs> มาหอใกล้ๆแล้วพี่น้อง
ไปไป
<laughs> โอ้โอ้เดี๋ยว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 อีแม่ ย่านตก ใส่เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆนะอย่าฟ้าอย่าฟ้าโอ้ เบิ่งใกล้ๆกัน
มันมันเย็นหลายพี่น้อง
อืม เดี๋ยวเบิ่งกันคือยังไม่ยิงนี่แหละเบิ่งใกล้ๆ
เขาก็วางสั่น
ไกลๆแล้วไปคือไม่ยิงผมยาวนี่แหละ
โอ้ยเนาะ
อ่ะโอเคใส่เบิ่งยกยกให้เบิ่งก่อนนะบ่ยกป่าแม่โอ้ยกับหัววิดหาง
พี่น้อง พี่น้องเขาถามอยู่ว่ามื้อคืนมาหยามบ่
อ่า
มื้อคืนมาหยามมึงอยู่ ได้สองตัวใหญ่กว่านี้อยู่
อืม อืมเมื่อคืนมายามอยู่เมื่อคืนนี่พามันลำพ่อบุก
หนาว
หนาวบุกมืดมาอยู่ โอ้ถอยยังบ่ได้เด้บ่อย่างเดียวใกล้ๆกันนั่นยังใจของตกน้ำ <laughs> ทั้งหลังก็เป็นน้ำ <laughs> อ่าโอเคโอเคโอเค
เดินในพื้นที่พี่น้อง
ฮ่า เอาที่ว่ามายามเมื่อคืนได้จักโตกว่าพ่อ
ได้สองตัว
โอ้เมื่อคืนได้สองตัวตอนนี้ได้
เดี๋ยวตัวนึงนะ
ตัวนึงแล้ว พอได้อยากได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องพอได้อยากได้กินอยู่ดอก
พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะ
แม่นพอเราเบิ่งแล้วพาต่างภาพพี่น้องเฮาน้ำก็ยังหลายคือเก่าน้ำให้นะเดินี่พี่น้องบ่แม่น
ตอนนี้มือผมแข็งไว้เลยอยู่นี่
<laughs> น้ำให้นานี่บ่ทันได้บกนี่บ่แม่นอยู่ห้วยอยู่บึงเด้พี่น้องอยู่ให้นาเด้นี่
ให้นาสวนบ้านแพงทั้ง
สวนบ้านแพงทั้งสิเข้าไปทางท่าพระนี่เนาะ จ้ะ จะสวนบ้านแพงทั้งสิไปทางท่าพระเนี่ยพี่น้องไปเดินเดินตามติดอาจารย์ตายไปโอ้เดี๋ยวบางทีคือจังไม่ยิงนี่นะ <laughs> ไป เดินตามเดินตามพี่น้อง มีหลังหลุดบ่พ่อ โอ้มีหลังหลุดมีแต่หลังหลอน <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยน่ะหลอนทุหลังเอาเลย <laughs> มีป่าอยู่ตอนนั้นบ่ติดเนาะ ป่าอย่างน้อยมาลักกิน อย่างพ่อ เนี่ย เอามีสองหลังตีนี่
สองหลังไป
อ่ากระตันโอ้ข้าน้ำโอ้นี่คือว่าโดดข้ามน้ำไปโดดสัน
โดดที่เมียเลย เก็บบรรยากาศในพี่น้องมันยังมาสอบจะขึ้นไปได้
เอ้ยไกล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 
เดิน
ไปเดิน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 เลาะไปน้ำร้อนร้อนนี่แหละพี่น้องเลาะต่อ ทาง คันแท้หนอกคันแท้หน้า เอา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  เนี่ย
หลังนี้
โอ้หลังนี้บ่หล่อนเลย
หลังนี้ว่าร้อนเลย
หล่อนจังได้อยู่ทั้งฝ่า <laughs> เธอเด้ออยู่ <laughs> มันดีดขึ้นทั้งฝ่าเธอเด้ออยู่น้ำบกนี่จากมันคือมันคันเบ็ดมันฟ่องขึ้น <laughs> ฮะ
โอ้หลังนี้เนาะ
โอ้เป็นหยังงึกงักงึกงักอยู่นั่น โอ้เดี๋ยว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 เห็นเนาะย้อนนิดนิดเยอะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวมา
มาตาดีแท้
เดี๋ยวสิ่งตาน้อยพ่อเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตาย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 
ตกน้ำ
โอ้ย ปลาอะไรปลาอะไร
อันนี้
นี่แน่ อ่าได้ละ
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วโอ้โตโตโตมือมือ
ตาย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 ได้ละได้ละได้ละ
โอ้ แต่ละตัวนี่กำหัวผีหางทั้งนั้นเลย
เออแต่ว่ากะกำลังงามเนาะป่ากำลังงามพี่น้อง โอ้
ทำนี่ละปนตัวเดียวกินสองคน
<laughs>
ไม่เพื่อนกินน้ำ
โอ้ยกินน้ำนะ
โอ้ตาตาตา
โอ้ยโอ้ยมันหยัง
หลุดมือ
โอ้ย <laughs> กะมันกบมันคุบประทันเนี่ยนะ
เดี๋ยวกินข้าวน้ำนี่แน่
โอ้ยก็ประทานอภัยโทษ <laughs> นี่แน่สองตัวแล้วไปไปพี่น้องเขายังพี่น้องเขายัง เดิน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 เอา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 เลยของกันของกันของกัน
หลังนี่บ่ถือว่าว่าถืออยู่
อืมอยู่ใกล้กันทนให้เกียรติกัน โอ้หลังนี้ก็ถือถือกิริต ถือกิริตถือกิริต
กินเลยกินเลย เออ
ขามมาแล้วพี่น้อง เอาเมื่อคืนนี่แม่ละพ่อมาพอเต่าอยู่นี่แหละ เมื่อคืนนี่ เต่าตัวบักใหญ่เลยแม่ เห็นเต่าตัวบักใหญ่แม่พ่อเห็นเต่าตัวบักใหญ่เมื่อคืนนี่เอาหลังนี่ปุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บพ่อ หลังนี่อยู่จุบปุ๊บอยู่
เอาหลังนี่กับหมูคือกัน
เอาหลังนี่ก็หมูประสัน ยังไงพ่อ
โอ้หลุด
อู้ หมูบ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 
หลุดหลังนี่หลุด
โอ้หลังนี่หลุดเตี่ยโอ้เกี่ยวพันธนาการไปแต่ว่า แต่แต่ว่าหลังนี่กับหมูบคักคือกัน <laughs> จักสิยังบ่ยัง
เฮ้ย
อู้
ยังกินโอ๊ย
อะ โอ๊ย
โอ้
ว้าวหลาย
จะมาตาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ตัวตาย
คนกันสิตายเพราะคน สูงเนี่ย
โอ้ โอ้ทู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 
คนกันสิตกน้ำเอาตายผักบุ้งยังไม่หยาบ
อืม เอาเอา ผักบุ้ง
ผักบุ้งหยาบ
เกี่ยวผักบุ้งไป
อ้า
<laughs> เฝ้าหลายเฝ้าน้ำปลาหลายก้นกระตุกน้ำ
โอ้ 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 หนาวว่ะคือพี่น้องเลยตาย คนก็จะตายอยู่ โอ้ อ่าแหลกหลากกันนี่คือ พี่เถาว่าตัวนี้
เอ อประธาน
เออ
อ้าแดกดากก็นี่ <laughs> ยังขึ้นโอ้ย เออ
ตัวที่สามฮะ
เออสามตัวแล้วว่าตายแต่ว่าตายก็ไม่เป็นหยังดอกซ้ำเขาใส่ตู้เย็นไว้
น้าไร เนี่ยซ้ำเสียเย็นแล้วพี่น้องเลย
<laughs> ว่าแตะบอนนี่ดอกแข็งกี่ดีอยู่พอดีละ
เนี่ยอยากให้แข็งบ่แข็งนี่
เอาไป เมื่อวานนี่หนึ่งก็แซ่บได้ล่ะ
เนี่ย
อันมันตัวมันตายว่านนี่โอ้เหยียบหนึ่งแซ่บแซ่บ
พี่น้องห้างว่าโอ้หนึ่งคือแซ่บเนาะสั่น
หนึ่งใส่ผัก หนึ่งใส่ผักอันคุณเชิญเอาให้
แม่น
คุณเชิญกับคุณเหมียวไปไปเล่นน้ำเพลิน
เอาไว้นี่ แม่
ไปเล่นน้ำเพลินเพิ่นเอาผักต้อน
เนี่ยร้านนี้ก็หมูจุ้งกัน
เอ้าไม่ยัง
ร้านนี้ก็หมูกัน
หมูคือกัน
โอ้ยัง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 
โอ้โห อย่าอย่าอย่าตกน้ำเด้อ เอ้ยใส่ใส่
โอ้ยังไม่ได้ตาย
โอ้จมขึ้นมาเบิดเลยพ่อ จมขึ้นมาเบิด โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตาย
โอ้ย
เอ้ยเกี่ยวค่ะเกี่ยวแน่มึง
เออตกไงได้เดี๋ยวเอาเอาให้น้องมึงกัน
เออ
เออแต่เป็นอะไรเป็นอะไร
อันใดเป็นอันใดเนาะ
อาญาอยู่บ้าน เอาปลาออกก่อน
ฝาเอาก่อนเอาฝาเอาก่อน
โอ้ออกก็ได้มันหยาบเฟี้ยงกันหยาบ
นี่
ออกแล้วออกแล้ว
เอ
อากอบมาเป็นนี่เด้อ
อ่าเอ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 าต่อไปต่อไปนี่แน
โชว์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 
่ โชว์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 
คนก็ตกน้ำเพราะคน
โอ้ตัวนี้งาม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 
รอคือเจ้าของนี่แหละ
โอ้ย
เอา
ป่าก็มีรอยอยู่ติ
นี่นี่รูปรอดิ เปลี่ยนโลกน้ำซะละพญา
เออ
เออเออเออ
ตาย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 
เออเออ
โอ้ ก็สวยมาแต่แดงหมอกข้างลง สวยมาแต่แดงหมอกข้างลง
เอาอะไรเด้อ
เอาเอาเอาแขวระวังแขวคนกับเอ็นผู้ใดที่ดีก็กัน
เอาขาดโอ้ มันกินปลาดิบเลย กินแล้ว
กินเลิกกินเลิกกันเนาะพ่อกินเลิกอืม
มันถอยบ่ออก
อ่ะไว้ไว้อู้
โอ้ใส่ถุงมาได้เลยพี่น้องเลย อืม
เอ้ยโอเค
เอาไว้นี่
อ่ะสั้นไว้สั้นไว้ ลุ้นกันต่อไป
มาโอ้ยมวนมวนมวน
<laughs> คันกินกะม่วนแล้วคันว่ากินกะล้านล่ะ <laughs> หลังนี้เป็นไงพ่อ โอ้หลังนี้
โอ้ย
หลอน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 
พูดหลังน้ำมูกจู้ฮู้แล้วคุณ
ฮะ
หลังน้ำมูกจู้ฮู้แล้ว
หลังนั่นกระมุบ
ยังไม่พี่น้องเลย
แม่พาไปเบิ้ง หลังนี้เป็นไง
ยังคือเขา
หลังนี้เครื่องมาดาแต่ว่าหลังนี้ โอ้พูนน่ะ
ยังลงดูยังบ่
หลังนี้ หลังนี้เป็นไงหลังนี้ก็หล่อน <laughs> แต่ว่าหลังนี้หมูประสันมาเบิ้งหลังนี้พี่น้องมาเบิ้งหลังนี้ มาเบิ้งหลังนี้มาเบิ้งหลังนี้ จักโอ้ยัง <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
เบ็ดยัง
เพิ่งปลา นั่นละนั่นละแม่เราเห็นอยู่นั่น
โอ้
ขาวๆเตี้ย
ตายตัวนึง
อืม
โอ้ปลาคอดอน
เออ
เอากำมันยังก่อน ปลาคอดอนปลาคอดอน
เกี่ยว
เอาเอา
แต่
โอ้
ไข่มันปลาคอไข่มันไข่มันนั่นนั่นนั่นบ่ยัง
โอ้
อันนี้ปลาคอตาย
เว้ย
อันนี้ปลาคอตายไข่มันปลาคอเป็นมันบ่ยัง
เว้ย
มันบ่มันบ่มันบ่ยอมให้คุบก็จังอ่ะ กบเด้อ
โอ้กำมา เอา โอ้ยตากระได
ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องบ่ใหญ่ปานใด
เฮ้ยอยู่ ปลาคอเมียเฮ้ยปลาคอหู
เตี้ย
เนี่ย
อืมมื้อนี้ได้จักตัวแล้วพ่อนั่น
หนึ่งสองสี่ห้าตัว
ห้าตัวซ้ำเมื่อวานนี่นี่แล้วมื้อนี้สิทางสถิติก็เมื่อวานนี่บ่
เอาไว้
แต่เมื่อคืนนี่มายามได้สองตัวแล้ว บ่ได้เป็นพานดอกหวะ
เมื่อเอาละ
เป็นพานแล้วนายพาน เป็นไดหลังนี่ <laughs> หลังนี้บ่ถึกหลังนี้บ่ถึกแต่ว่าหล่อน หลังนี้คือทกคักแต่ หลังนี้คือเป็นทกทก
บ่มี
<laughs> อันนี้ทกซื่อๆเดี๋ยวมันทกไปไกลเนาะ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว เอ้าเอาพ่อพ่อหลังนี้หนุ่มจุบพูบอยู่พ่อ
ยังบ่เบิ่งดู
หลังนี้หนุ่มจุบพูบอยู่พ่อ เอ้า ยังตัวพุ่นอ่ะ เอามันป่ายังอยู่ไกลๆพุ่น
ตายตัวนึง
อันนั้นป่าตาย
มันคนละตัว
<laughs> คนละตัวเตี้ย
โอ้ยมีหกตัว
<laughs> ก็ยังอยู่ไกลแต่ทีนี้
โอ้ยหลุด
โอ้ยบ่ยังพี่น้อง
หลุด
หลุดเลยอันเดมหลุดไปตาย
บ่มันตายจะโดนแล้ว ตายจะโดน
เออเอาเอาเอาตัวหลุดตัวบอนละพี่น้องไป
ยังเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า แม่ย่างไก่เบ็ด
เจ้าหมูตัวผู้เป็น
เอ้ามันหมุมเนาะ
อ๋ออูอยู่กันยังมันวัน
มันหมุมเนาะแล้วเลี้ยวบ่เห็นเบ็ดก็ย่างไก่ตะ
ยังยังอยู่
ย่างไปย่างพ่อ
เอาข้อไหน
ยังไง
โอ้ตัวมันตาย
โอ้ โอ้ โอ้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 อย่างนี้บ่เห็นมันหมุบคักหมุบแน่พี่น้อง อืมเอาปลาขึ้นมาเอาเอาปลาเอาก้อนก็ได้ตัวมันจังก็จะบ่นี่เจ้าของ เออจังบ่หนาวเจ้าของมันอย่างเดียวโอ้ ตัวใหญ่อ่ะ
ตายนะพี่น้อง
โอ้มันตายมันตายพี่น้องมันตายแต่ว่าตัวใหญ่ โอ
โอ้เสียตากแดดเป็น
้ ดีแท้เลยอืม
นะครับพี่น้อง มันนี่ได้จะปลาใต้
โอ้ หกแล้วโอ้ สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> อีแม่เราเอาเบิ่งเบิดแล้ว เอามาเบิดแล้ว บ่ <laughs> เรามาเบิดแล้วบ่มีบ่มี <laughs> นี่หลังสุดท้ายแม่นบ่ นี่มันบ่หมูบเนาะก็สิว่าบ่ถึกมันบ่หมูบ
มันหมูแสดงว่ามันถือก
แม่นกันหมูบแสดงว่ามันถึก
อ๋อมันหูจักครับ
<laughs> เบิดไปพ่อ
โอ้ยังอีกแถวหนึงทั้งคุณ
โอ้เรียกอยู่อ๋อแม่วันบ่ทันนี่ลืมข้าวเนาะอีกคันหนึงอยู่
ยังอีกแถวหนึงอยู่พี่น้องไป
อีกข้าวหนึงไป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 เดินอีกแท่นึงพี่น้อง
ไปเบิ่งอีกแถวหนึง
<laughs> นี่แม่เราย่างไก่ตั้งแต่เบ็ด <laughs> หลังนี้ก็หมูบติ จังได ยังบ่ ยังอยู่ <laughs> คันหลังใดมันหมูบบ่เห็นเนาะ โอ้ป่ามันตายมันเลยยัง <laughs> เออเอามาคืนเอามาเลาะมันเห็นอยู่ตีหลังนี่
เห็นแล้วนะไอ้พ่อยังไงอยู่
ตี ตี <laughs> เออโอ้ยตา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 ย
ได้ปลาคอดอน
เออ <laughs> ทีดนั่นทีดนั่นทีด
ปลาคอดอน แสะเป็นหลอด ตากแดด แซ่บอร่อย
<laughs> เฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะขอแต่เฮ็ด <laughs> ได้หก ตัวเจ็ดตัวแล้วพี่น้องเจ็ดตัวแล้วไปเดินมาอีกขั้นใหม่แล้วพี่น้องมาอีกขั้นใหม่แล้วเลยขั้นนี้แล้วก็สุดท้ายแล้วบ่พ่อ โอ้แต่ว่าอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนี่เด้นี่ตะเวนสองหน่วยพี่น้อง <laughs> ตะเวนสองหน่วยงามงาม <laughs> ตัวหนึ่งอยู่ในน้ำหน่วยหนึ่งอยู่ในน้ำหน่วยหนึ่งทั้งฟ้า <laughs> เป็นไงพ่อ โอ้ไปไปเดิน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 ได้แม่น้ำก้นได้แม่น้ำก้น เดินมาแล้วเดินตามก้นมาบ่ทัน
อย่าไปย่างไก่
พี่น้อง เอา
ย่างบ่เนาะโอ้ยบ่ย่าง
โอ้ยหมูบกุบฟูบอยู่ โอ้ยเราไปบักคักเลยเนาะหมูบจนว่าบ่เห็นขั้นเบ็ดจะว่าย่างพากันย่างไก่ <laughs> ยันพากันย่างไก่เรียกว่าเว้ากันอยู่ว่าเดี๋ยวไปบ่เห็น บ่เห็นหมูบจักคันแต่ธรรมชาติแล้วมาหมูบอยู่นี่แต่ว่าบ่ยัง
หัวจุ่มน้ำปอด
หลุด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 พี่น้องหลุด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 ใกล้สิเบิดใกล้สิเบิดแล้วล่ะใกล้สิเบิดแล้วไปเดินเดินเดิน ดาดีเดินดาดีเดินดาดีเดิน โอ้ส่งเป็นน้ำแม่บ่ไปดอกพ่อไปเอามาเลยจากหลัง โอ้อีกสองหลังว่าซั่นเอาไปมันเป็นน้ำย่านเจ้าของอันมื่น ใดเป็นยังใดเป็นใดคันนี่ โอ้คันนี่บ่ได้จักตัวมีแตะหลุด แตะหมูบพี่น้องหมูบไปเอาบ่อยู่เลย คักหลาย อ่าอ่าอ่าเอามาแม่รัดเจ้าพี่รัดเจ้าพี่ อ่ากลับมาแล้วบางไดพ่อบ่ถึก
บ่บ่ถึง
บ่ถึกจักตัวเลย <laughs>
เบิดแล้วพี่น้องนะครับเอ้า
โอ้เบิดทุหลังแล้ว
มือ
ได้เท่าใดยกขึ้นเบิ่งดูได้เจ็ดตัวพี่น้องเจ็ดแปดเก้าก็มือขึ้นนี่
เออเก้าตัวแกพ่อสิบนะครับเอ้า
เก้า โอ้
คลิปหน้าเฮาพ้อกันไหมคลิปนี้ครับพี่น้องเฮามายามเบ็ดคือเก่า
ค่ะ
มาใส่เบ็ดมายามเบ็ดเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งยามมื้อเช้าอย่าเพิ่ง
จ้า จ้า
อย่าเพิ่งถิ่ม ป๋าแม่เฒ่าพ่อใหญ่ตายนะครับขอบคุณความรักความแพงพี่น้องเฮานะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ นะครับพี่น้องเฮานะครับสู้ๆโรคภัยไปนำกันนะครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี่คลิปหน้าเฮาพ้อกันไหมสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ผู้สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ